หลายคนชอบบอกว่าหน้าตาของไททันเราเนี่ยมันไม่น่ารักเลยนะครับ วันนี้เราก็มาแต่งกันให้มันดูดุไปเลยนะครับ ดูเลยว่าแนวทางการแต่งวันนี้เป็นอะไรบ้างอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่ใน channel ออกัสไม่กั๊กโปรนะครับกับเซลล์ออกัสนะครับนี่วันนี้ฮะเราอยู่กับเจ้าตัวนี้ครับ All New Triton 2024 นะครับเป็นตัว Ultra นะฮะของขับ 2 บอกเลยว่าตัวนี้แต่งแบบดุๆเลยนะครับแนวทางการแต่งเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปแนะนำกันทีละจุดดีกว่านะครับ จุดแรกเลยนี่ครับ ตรงนี้ปกติเป็นสีโครเมียมนะครับ เราก็ทำให้มันเพื่อที่จะเข้ากับกระจังหน้าสีดำนะฮะโดยการใส่ครอบตัว C สีดำเงาเข้าไปนะครับ นี่มันก็จะทำให้ดูนะฮะด้านหน้าเนี่ยดุขึ้นเยอะเลยนะครับ พร้อมกับนี่ครับ โลโก้ตัวของ Mitsubishi นะครับ เป็นสีเงินนะฮะตัดกับกระจังหน้าสีดำบอกเลยว่าเท่สุดๆแล้วนี่เลยครับ มีในส่วนของตัวนี้ ปกติตัวนี้ครับโลโก้ของมิตซูเราเนี่ยจะเป็นสีเงินเหมือนกันเราครอบเป็นโลโก้สีแดงเปลี่ยนสีให้เลยนะฮะทำให้เป็นดูเหมือนกับแบบสามมิติพุ่งขึ้นมานะฮะสุดยอดตัวนี้พร้อมกับนี่เลยครับ ตัวนี้ไฮไลท์นะฮะเป็นชุดแต่งของทางเวกเตอร์นะครับ นี่เราดูก่อนทางด้านหน้า นี่เป็นไง เท่ๆแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าชุดแต่งชุดนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับ โอเคครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกัน ทางด้านข้างนะครับ นี่ เห็นชัดเจนเลยนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้นะฮะเป็นสีดำด้านนะครับ นี่ติดมาให้ด้วยนะฮะทั้ง 4 ชิ้นเลยนะครับ บอกเลยว่าเพิ่มมิติให้กับตัวรถเยอะมาก นี่ไฮไลท์อยู่ที่เจ้านี่ฮะ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ พร้อมกับยางตัวนี้มาเลยนี่นะฮะทั้งยางทั้งแม็กเนี่ยเปลี่ยนให้หมดเลย บอกว่าลายแม็กแบบ เท่ๆเลยดุๆเลยนะครับ ชาวร็อกสุดๆนะครับ ด้านข้างนะฮะเราก็จะมีตัวครอบทางดำด้านให้ด้วยนะฮะเป็นครอบกระจกข้างดำด้านให้นะฮะเพื่อให้มัน match สีเนี่ยกับทางตัวของคิ้วล้อนะฮะที่มันเป็นดำด้านอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเข้ากันลงตัวสุดๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะมาด้านข้างตรงนี้จะเห็นติดคิ้วกันสาดไททันนะครับ4ด้าน ตัวนี้ของต้องมีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับครอบมือจับกับเบ้ารองมือจับตัวนี้นะครับ ก็มาครบเซตเหมือนกัน นี่มีสัญลักษณ์ All New Triton มาให้ด้วยแม่เป็นไงดุๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ทางด้านข้างนะครับ มีในส่วนของกาบข้างประตูที่เป็นหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นตัวกันกระแทกข้างประตูก็ได้นะครับ ยาวมาจนถึงด้านนี้เลยนะครับ ทางด้านหลังเลย มีให้ทั้ง2ด้านนะครับ ทั้งฝั่งตรงข้ามของตรงนี้ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ บอกเลยว่าครบมากๆ ข้อฝาถังน้ำมัน โลโก้ไททันสีแดงนี่นะครับ ก็ใส่มาให้ครบนะครับ พร้อมกับนี่นะฮะตัวของ roll bar Outlander นะฮะนี่สัญลักษณ์ Outlander สีแดงนะฮะสวยๆแบบนี้เลย คราวนี้เรามาดูทางด้านหลังบ้างครับ ทางด้านหลังเนี่ย ไม่พลาดเช่นกันนะครับนี่ข้อไฟท้ายนะครับทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ เท่ๆแบบนี้เป็นดำเงานะครับตัวนี้ โอเค สำหรับโปรโมชั่นของ All New Triton นะฮะตัวนี้เป็นตัว Ultra ขับ 2 นะครับ ราคาย้ำกันอีกทีนะครับ 1,27,000 บาทนะครับ มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง 1 เลยนะครับ ดาวเริ่มต้น 49,000 บาทนะครับนี่ ได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ไปรอบคันเลย ไม่มีเสียตังค์สักบาท ไม่ต้องจ่ายเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดาวใช้เงินดาวแค่ 49,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ หรือจะเลือกเป็นอย่างที่2นะฮะ ดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปี หรือจะเป็นดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปี เราก็มีให้นะครับสำหรับลูกค้าที่เน้นในส่วนของดอกเบี้ยน้อยนะครับ เอา 0% ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยใดทั้งสิ้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะอยากจะขอใบเสนอราคานะครับ ทั้ง2โปรโมชั่นนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับเซลล์ออกัสนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ